เจริญพร ญาติโยมทุกๆท่านเอามือวางนั่งตามสบายนะ วันนี้ปัญหาน้อย นะคราวที่แล้วแปดสิบคำถาม กว่าจะเสร็จก็ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปฉันเพลเกือบไม่ทัน ตอนนี้มีไม่มากเท่าไหร่ ถ้าโยมยุพาเอาออกมั่งก็จะน้อยลงอีก การตอบปัญหา ก็จะช่วยกันตอบสององค์นะแล้วก็โยมยุพาจะเป็นคนถาม ให้เลือกปัญหาการปฏิบัติขึ้นหน้าเนาะเพราะว่าเรามันเกี่ยวกับการปฏิบัติ ปัญหาทั่วไป ก็เดี๋ยวก็ตอบทีหลังได้ ไม่ทันก็ไปตอบในเว็บไซต์ก็ได้ คนดูเองก็แล้วกัน อ่ะเริ่มถามได้
คำถามที่หนึ่ง เดินจงกรมแล้วเกิดสมาธิเร็วจนง่วงนอน พระอาจารย์แนะนำให้เดินระยะแรกแทนนั้นขอถามว่า ควรเพิ่มวิริยะด้วยการเดินมากกว่าการนั่งสมาธิหรือยังควรเดินและนั่งระยะเวลาเท่ากัน
ถ้าความง่วงไม่มากเนี่ย เราก็ยังนะ จะใช้วิริยะจากการที่เราเอาสติเข้าไปกำหนดรู้ว่า พอเดินถ้าง่วงก็หยุดมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็หยุดเอาเท้ามาเคียงกันก่อนเพราะเราต้องใช้เวลานาน จากนั้นก็ค่อยกำหนด ง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอ กำหนดก็กำหนดแรงนะเขาเรียกว่าแรงเร็วแล้วก็ถี่ จะกำหนดง่วงหนอ ง่วงหนอมันไม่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 มีการตื่นขึ้นมานะ ฉะนั้นเราจะต้องกำหนดที่ใช้แรงพอสมควร แล้วกำหนดไม่ได้กำหนดให้หายโยคีหลายท่านก็จะบอกเติมท้ายว่าอาจารย์ กำหนดแล้วมันก็ไม่หาย แล้วพระอาจารย์ถามทุกวันถามว่าไง กำหนดแล้วรู้อะไรบ้าง จิตที่ง่วงเป็นยังไง ตัวของเราเวลาง่วงนะมันเบาหรือว่ามันหนัก ศีรษะของเรานะมันตั้งดีๆไหมเวลาเดินน่ะหรือว่ามันค่อยๆก้มลง ตัวนี้แหละที่จะให้ไปดูให้ไปสังเกตดู ไม่ใช่เอาผลของการกำหนดว่าหายไม่หายนะ ถ้าเราไปเน้นให้มันหายเป็นไง กิเลสตัวไหนเข้า ตัวโทสะไง ก็คือตัวที่ไม่ชอบเข้า การมาเจริญสติปัฏฐานนะแทนที่จะมาเอาสติเอาเอาสติเอาสมาธิแล้วก็ให้กิเลสมันน้อยลงกลับมาสะสมกิเลสก็คือตัวโทสะ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจะบอกตั้งแต่วันแรกเลยบอกว่าไง บอกว่าอย่ากำหนดเพื่อให้หายนะ ทุกสิ่งทุกอารมณ์ ให้เรากำหนดเพื่อรู้ก็พอแล้วนะ อ่ะ ต่อไป
คำถามที่สองเจ้าค่ะ ขณะนั่งสมาธิมีอาการตึงหย่อนของร่างกายชาแข็งเคลื่อนไปตามส่วนต่างๆของมือและเท้าควรกำหนดอย่างไรเป็นอาการปรากฏของธาตุใด
จริงๆแล้วเวลาถามปัญหานะโยมนะไม่ว่าถามที่ไหนก็ตามจะเหมือนกันหมด ไม่เล่าวิธีปฏิบัติอะ ถามว่าจะกำหนดยังไงต้องบอกว่าตัวเองกำหนดยังไงมาก่อนดิ ว่าเรากำหนดยังไง กำหนดว่า ตึงหนอหรือว่าอะไร กำหนดแล้วอาการนั้นๆเป็นอย่างไร จะดูว่าวิธีกำหนดถูกต้องไหมแล้วก็ผลที่โยมไปจ้องน่ะคืออะไร กำหนดเพื่อรู้หรือว่ากำหนดให้มันหาย อาการพวกนี้มันกำหนดตามอาการนะมีอาการอะไรมั่งนะสุภา
มีอาการตึงหย่อน ชาแข็งตามส่วนต่างๆของมือและเท้าเจ้าค่ะ
อืม ถ้าเดินอยู่เนี่ย ทำเป็นไม่มากเราก็สักแต่ว่ารู้ แต่ท่านยืนอยู่กับที่สุดทางเดินแล้วก็ให้หยุดกำหนดตามอาการกำหนดก็กำหนดเพื่อรู้ชาก็ชาหนอชาหนอแม่อาจารย์ชานั้นเป็นยังไงบ้าง มันมากขึ้นมันน้อยลงหรือว่าเป็นยังไงให้เราสังเกตดู ฉะนั้นการกำหนดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเรากำหนดเพื่อรู้ ส่วนใหญ่เราจะกำหนด โยมที่ถามเข้าใจว่าคงจะกำหนดทำยังไงจะให้หายอาจารย์ ถ้ารำคาญเราก็บอกว่ารำคาญหนอรำคาญหนอเอาตัวเขานั่นแหละเป็นกรรมฐานถ้าเรียกว่าดูเวทนาหรือว่าดูลักษณะของธาตุก็ได้นะ นะต่อไป
เป็นอาการปรากฏของธาตุใดเจ้าค่ะ
ก็มีหลายธาตุที่โยมพูดนะเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นการไหวนะการไหวการพวกนี้การตึงก็เป็นลักษณะของธาตุลม แล้วก็เย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นลักษณะของธาตุไฟ หนักเบาก็เป็นลักษณะของธาตุดิน แล้วก็ อีกอาการหนึ่งเป็นอาการของธาตุน้ำ นะก็คือการลื่นไหลเวลาเหยียบแล้วรู้สึกลื่นอันนี้ก็เป็นลักษณะทางธาตุน้ำ ธาตุอะไรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ สำคัญที่ว่าเรากำหนดถูกไหมวางใจเป็นไหมตัวนี้มากกว่านะ นะต่อไป
คำถามต่อไปเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเคยปฏิบัติกับหลักสูตรคุณแม่สิริท่านสอนให้กำหนดรู้ทันปัจจุบันตอนแรกข้าพเจ้าก็ปฏิบัติได้แต่เมื่อไม่นานมานี้มีปัญหาเรื่องงานก็กำหนดคิดหนอคิดหนอแต่ยังคงฟุ้งซ่านอยู่ รู้ว่ายิ่งคิดก็ยิ่งฟุ้งแต่ก็ยังคิดอยู่ ยิ่งคิดจิตใจก็ยิ่งขุ่นมัว ไม่ทราบจะทำให้หยุดคิดได้อย่างไร พระอาจารย์เอ่อ พระอาจารย์โปรดแนะนำด้วยเจ้าค่ะ
คนที่ไม่คิดมีกี่ประเภทโยม จำได้ไหม เราไม่ใช่คนประเภทนั้น เราเป็นธรรมดาคนธรรมดา ฉะนั้นความคิดไม่ใช่สิ่งที่แปลกหรอกเพราะว่าธรรมชาติของจิตมันก็คิดอยู่แล้ว แต่เขาก็มีกำวิธีกำหนด ให้กำหนดรู้เขาเนี่ยเวลาคิดก็คิดหนอคิดหนอในสถานที่ปฏิบัติธรรมกับที่บ้านไม่ต่างกันนะ แต่ว่าเราต้องวางใจเข้าใจก่อนว่าความคิดเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เรารู้อยู่ว่าความคิดนี่เป็นนิวรณ์ตัวหนึ่งใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร อุทกุอุทกุกุจจะนิวรณ์ ก็คือความฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์เป็นกิเลสตัวหนึ่ง แต่ถ้าเรา ตั้งสติกำหนดนะคิดหนอคิดหนอคิดหนอเนี่ย ก็กลายเป็นกรรมฐานในข้อที่สามไปเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้าอยู่ในห้องกรรมฐานนี้ไม่น่าไม่น่ากลัวอะไรนะ พอเรากำหนดอย่างนี้สติก็เกิดขึ้นในขณะที่เรากำหนด สมาธิก็เกิดขึ้นในขณะที่เรากำหนดตัวรู้ลักษณะของจิตก็กำหนดขึ้นในขณะที่เรากำหนดอยู่ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปทำให้มันหายหรอกแต่ว่าให้กำหนดดูรู้ตาม กำหนดบ่อยๆเนี่ยต้องมีประสบการณ์นะกำหนดบ่อยๆแล้วจะเห็นว่ามันอ่อนกำลังลง จากเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นนานก็จะเกิดขึ้นน้อยลงแล้วก็กำหนดแล้วก็ไม่นานก็จะค่อยๆจางไป อันนี้ก็ตอบอย่างนี้นะ
คำถามต่อไปเจ้าค่ะ ในการนั่งสมาธิเมื่อคืนตอนสามทุ่มครึ่ง ผมเกิดภาพเหมือนตัวเองยืนอยู่บนที่สูงคล้ายกับริมอาคาร กลัวมากกลัวตกมากขณะนั้นรู้สึกลำตัวจะโน้มลงมาก็กำหนดว่าเห็นหนอพยายามจะตั้งลำตัวให้ตรงแต่ไม่สามารถทำได้ ต้องกำหนดว่าเห็นหนออีกหลายหลายครั้งจึงตั้งลำตัวให้ตรงได้ ขณะนั้นรู้สึกกลัวมากแต่ลืมกำหนดอารมณ์ที่รู้สึก ไม่เหมือนกับดูภาพเพราะเหมือนจริงมากคิดว่าไม่ได้เกิดจากจินตนาการหรือคิดเอง จะใช่เป็นภาพที่เกิดจาก การทำสมาธิหรือไม่ เพราะกลัวความรู้สึกในเวลานั้นมาก หากในการนั่งสมาธิครั้งต่อไป จะได้เข้าใจและทำถูกเจ้าค่ะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
ผู้ชายเจ้าค่ะ
นะก็งงเหมือนกันว่าเจ้าข้าข้างท้ายเนี่ยก็งงงอยู่ อ่า จริงๆแล้วโยมลืมไปอย่างเดียวแค่นั้นแหละคือจิตที่กลัว เลยทำให้ติดออกมาแม้เวลาออกก็ยังรู้สึกว่ากลัวอยู่ ฉะนั้นจิตของเราเป็นยังไงขณะที่เจออย่างอื่นโยมฟังดูก็โยมกำหนดถูกหมดนะเวลาเห็นก็เห็นหนอแต่เวลาจะดึงตัวขึ้นเนี่ย นะถ้าเป็นตัวมันดึงไม่ขึ้นเราจะใช้ต้นจิตเขาช่วย อยากตั้งหนออยากตั้งหนออยากตั้งหนอบางทีก็จะมีกำลังมากขึ้นก็สามารถที่จะดึงตัวขึ้นได้แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าที่โยมดึงตัวขึ้นน่ะดึงในรูปหรือว่าดึงตัวจริงๆ